มีอุปกรณ์การกินคือปิวออกสิป่ะนี่ ป้า มันคือปิวออกมาฮอดพี่
บ่แม่นเอาออก
หาออกติ
เอาออก
นั่นแล้ว เอามาป่ะนี่คือเป็นผู้เฒ่าแล้ว
เป็นตัว
หนาวแฮง
ต้อง
ต้องได้ลดต้นเต้นลงเด้มันอันนั้น
ลมแห้งลมแห้ง
เบิดแล้วติอ้าย
ยังซื้อเนี่ย เดี๋ยวไปซื้อเนี่ยสดมาทวง
ป้าจากโลแล้วนี่
ซื้อมาสองโอ้ยขัดซื้อ เที่ยละ500 500สี่เที่ยหา2,000ละเว้ย
บ่
เจ้าขัดซื้อเนี่ยไอ้ลิมไหลมานั่น คน ใส่หวาน
ป้าดคุณยายกินหยังล่ะนั่นนี่
ยายกินยาบำรุงเลือด
โอ้บ่แม่นคุณยายโทษทีเบิ่งคน character
โอ้ ยายแปลงร่างอยู่
เป็น
เด็กเด็กเด็กเข้าไปเท่าไรแม่นเด็ก
นี่เป็นหมอทำขวัญอยู่
แม่นเด็กแม่นเฒ่าเดี๋ยวนี้พอท่านเด็กวันไหนแล้วพอท่านเฒ่า
เออกินนี่ยังล่ะนั่น
ยาสมุนไพรยาบำรุงเลือด
ยาสตรี
ยาสตรียาสตรี
เอาอีหล่าไปใส่นอน
นอนแล้ว
เออบรรยากาศจะนอนแต่เขาอยากนอนเนาะ
โชคกันลาภอันประเสริฐ
เพราะว่าพ่อต้องมีน้ำมากันนี่มันจังสิบ่ลง
ลาภอันประเสริฐ
บ่ได้ไปนั่งแต่
ฝากช่องเนี่ยเด้อ
เปิดละตีช่องนั่น
หวังนั่นแหละไปประชุมแล้วแล้วก็เลยไปบอกกับบอส
เออฝากช่องแน่เปิดละตีช่องนั่น
ฝากช่องแน่เปิดแล้วบอสเปิดให้พวกนั้นที่จริงแล้วว่ามันเปิดแต่โดนแล้ว
ซื้อวางไหนก่อน
ช่องที่ก่อนน้อย
นิกรน้อยลำเพลิน Official เหรอ
แมนกับฝากแน่เด้อฝาก FC
มันนี่กันมันทายเอาตัวนั่นผู้ ภรรยาบ่มีหยังเวียกเฮ็ดอันย่างทายเอาตัวผู้จัดการส่วนตัว
มือใหม่เบิด
แอดมินแม่น่ะแม่
มือใหม่ ช่องกับช่องใหม่เอ็มมินกับใหม่ว่าหันไทยกับบอสไทยแล้วบ่ลืมกดอัดแม่
เวลาเห็นข่อยย่างก็คือย่างกับทายคือข่อยเลยเด้อแบบเห็นผู้ใดทายกับทายย่างเขา
แม่ เขาคอดเลยเนี่ย
บ่ได้เข้ายากเบิ่งกันพฤติกรรมนี่ก็หัวก็กลับมาเฮ็ดนี่ล่ะได้ขึ้นรถบัสนี่ล่ะ
โอ้
จริงจังกับ YouTube มากๆเลย ถามพอที่ได้ที่สิมานั่งโซโลเซเลอยู่สิตะกี้ไม่ได้นอนตัวเวลานี่
แต่นอน
พอก็คิดมัน
ช่องนี้ก่อนหน่อยลำเพลิน
มันเอาตัว
เวลาเขาสิเฮ็ดแบบเขาสิใส่ตัวหนังสือหน้าปกอ่ะจะเขาแอปอันไหนจ้ะ
อ๋อไปโหลด Line Camera Line Camera แล้วไปแต่ง
ที่เป็นรูปนี้สีน้ำตาลเลย
แมน แล้วก็เข้าไปในหันแล้วเอารูปไปแล้วก็ไปแต่งตัวหนังสือใส่ตัดแปะใส่ แล้วสิสอนดอก ไปถ่ายมาก่อนคลิป นี่ตัวนางอยืนมันกระทายไปทีนี่ เออนางอยืนกันกระดอกกระเดียผุนพญามอนนั่นกระทายไป
โหลดคลิปอยู่มันโหลดมาทันไหน
อ๋อโหลดมาท่านได้
ขึ้นบ่ค่อยดีอยู่นี่
แมนแมนแมนแต่ปอมาถ่ายอันพ่อแหลมมันแต่งเพลงให้มันประธานห้างเราก็ยังอัพเลยบ่ทันแล้วอยู่
มันหมุนเตียว อ๋อแต่งเพลงให้ประธานน่ะ
เออแต่งเพลงให้ปล่อยฝ่าย
โอ้เอาว่า ว่าสิแต่งสารพันให้กัน
เออสารพันน่ะล่ะ ก็สารพันหรือแหล่บุ
ว่าสิร้องสารพันว่าซั่น
เออ
ว่าสิเฮ็ดตลกสารพัน
ตลกสารพัน
ให้พ่อแหลมแต่งก่อนสารพันให้
เออเออเออเฮ็ดแน่ ติ่งลิงติงลิงติงลิงติงลิงตกสางหางโกนจึงปึง
อยู่ช่องไหนอยู่คลิปไหน
พ่อปะตลกสุดใดคือติ่งลิงติงลิงติงลิงติง
อยู่ชุดไหน
ลิงตกสางหางโกนจึงปึงเนี่ย
แม่นฉาก
ได้เบิ่งสุดๆอยู่เด้
แม่นฉากสู้ขวัญยายแหลมกับพ่อชลีบ่ซั่น หรือแม่นฉาก
สารพันเดนบ่
บ่แม่น เป็นอีกับพวกลูกแม่นบ่
แม่นเป็นอีกกับปุกลูก
บ่แม่นเป็นพิธีกรคู่กับ
บ่ บ่รู้บ่รู้
โอ๊ยบ่ได้เบิ่งโดนแล้ว
จำบ่ได้อยู่มันเป็นไวรัลอยู่เด้พ่อ แล้วคลิปไม่ใช่กลืนกระเด้งขึ้นมาอีกบัดนี้คลิปคุณหมอคลิปคุณหมออันแม่นอันหมอเป็นหยังคือบ่รักษาคนไข้ยังบ่ถึงเวลา
โอ้
บ่มีอารมณ์แหมเป็นหยังผัวก็เครียดแท้ค่ะอันพ่อใหญ่ เออไอ้มอดก็เลยว่าอันเป็นหยังก็เครียดอิหยังมาเนี่ยนะผัวบ่ซ้ำเศร้าแหม โอ้ยทางนี้อารมณ์ดีเว้ยผัวซ้ำให้แต่เช้าว่าสิป้ามันทิ่มละล่ะ
ได้เห็นเรื่อยแต่คลิปหมอลำซิ่ง
เออ
ได้เห็นเรื่อยแต่คลิปหมอลำซิ่ง
เออ
กับยายเจือนกับไฟไฟกับลำซิ่ง
ตำนานอีหลีเด้
เรียบร้อย
ตลกเสียงอีสาน
บ่กับชุดแรกใส่ชุดเขียวออกไปแหละ
อ๋อเจ้ามาอยู่ใหม่ๆปีใด
เมื่อปี4ปลายปี46
ชุดตลกชุดใดแล้วชุด
ตลกชุดที่8
ที่8แล้วอันบ่เจ้ามาอยู่
ชุดที่8
อยู่กับสาวหน่อยจักเอ้ยอยู่กับอันเสียงอีสานจักปีเกาะ
สี่เทอม4 ปีครับ
4 ปี ก็เลยออกไปบวชบ่ฮึไปไส
แม่นไปบวชเป็นเณรอยู่กับหลวงปู่อยู่กับหลวงปู่จือ
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็ออกมาก็มายัดพระ เป็นพระอยู่เป็นหลวงพี่อยู่3 พรรษาก็ไปเทศน์ไปแหล่ล่ะ
อ๋อ
จังออกมา จังออกมาก็ออกมาก็บ่ทันได้เข้าสู่อั่นวงการเวทีโลด
ก็รับงานแหล่รับงานเทศน์สู่ขวัญปกติ
ไปแหล่ไปแหล่ไปสู่ขวัญ แม่นครับ ก็เลยอั่น งานเวทีก็รับแหน่หั้นบ่หลายบ่เน้น
อ่า
นี่ล่ะบ่เขาขึ้นมาเวทีใหญ่กันปีเนี่ย
อาชีพหลักคือก่อนสิเข้าวงการหมอลำนี่คือหายไปนี่คือ
ไป
แหล่เทศน์
แหล่ไปสู่ขวัญ
ไปสู่ขวัญนาค
แม่นครับ
กับเทศน์แหล่อย่างเดียว
แม่นแต่ก่อนสิมาอยู่กับเข้าวงการกับเสียงอีสานก็เป็นนักเทศน์แหล่
เป็นกับแม่นางเทศน์แหล่คือกัน
เป็นเณรแหล่เป็นเณรแหล่เป็นพระแหล่คือกันนะ
อา
บัดนี้ที่หายเงียบไปส่วนมากสิบ่ขึ้นเวทีใหญ่ก็บ่ไปแหล่
เราได้มีโอกาสได้พ้อกับไอ้ฝ้ายดูบ่ครับช่วงนี้
พ่อก็โดนไปพ่อไปรับเชิญพ่อกันอยู่เชิญ
อ๋อรับเชิญพ้อกัน
ไปอยู่
กับไอ้มอดจั่งซี้บ่ครับ
ครับ ครับงานรับเชิญนี่ก็สิบ่ค่อยเน้นขึ้นเวทีน่ะ
คล้ายๆว่าเขาสิรับเชิญศิลปินเก่าๆของเสียงอีสานมารวมกัน
แม่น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 ครับ
ลูกแพร
แม่น
คำมอด
แพ้กำมอด
นิกรน้อยปอยฝ้ายจั่งซี้เนาะ
จังนี้พอยงนี่สิติดต่อบ่ได้ในช่วงนี้
พ่อยงมาบ่ครับ อ๋อ <laughs> ว่าเป็นพยายงมานำหาเลยเด้
โอ้ยซัวไปรับสายก็แตกนี้แล้วก็
เออแต่ว่าพอแหลมไปบ่ได้พอแหลม
จังหวะโทรมาก็บ่กล้ารับสาย
โอ้ย
บล็อกกันไว้แล้วบล็อกไว้แล้วบ่ไหวแต่ว่าคันมาก็สิดีสิขอเลข
เออ เออ
สิขอโชคขอลาภอยู่
เออเออ
บ่กล้าดอกคิดว่า
อุ้ยคลิปที่อันที่ปาลงว่าหันอันที่ว่าอันเขาเจ้ามาเซอร์ไพรส์นะ
จ้ะ
25,000 วิวเลยเด้
โอ้
เออกดไปเบิ่งได้หรอกดไปเบิ่งช่องข่อยได้ล่ะ
นั่นติดตามไป
แต่ ว่าอัน
บ่สิเขาไปกดติดตาม
เออติดตามกันไปกันมาแน่แล้วสิเข้าไปติดตามกันฝากนะพี่น้องช่องนิกรน้อยลำเพลิน
กดติดตามกดติดตาม
Official
มัน
อั่งเปาลำเพลิน
อั่งเปาลำเพลิน
คิดว่าอั่งมันก็ขึ้นเปาเลยมันช่องมันติดละ
อั่งเปาลำเพลินกดไปติดกดติดตาม
ติดตาม200,000 เท่าไหร่ละ
โอ้ยตายแล้วช่วง อ๋อสิขอฮอดหมื่นก็ต้อง
ต้องขยัน
ขอพรหมื่น
โอ้ยข่อยอยู่แต่ก็ เปิดช่อง YouTube ช่องแรกของสาวน้อยพุ่นแหม
งาน
ข่อยยังบ่สู้กับพยาการใช้อยู่ก่อนพยาการพุ่นช่องข่อยนั่น เปาน่ะเฮ็ดก่อนหมู่พุ่น
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอ้า
ก็บ่ขยันถ่ายเด้ช่วงหนึ่ง
เปารับเพื่อนด้วยจ้ะ
แม่นๆครับ
กด
ครับ
ตาม
กดติดตามให้
อั่งเปา
มันมีช่วงหนึ่งที่เปาบ่ค่อยขยัน แต่ว่าสู้เสี่ยนนท์กับพยาการบ่ได้
ไอ้มอดก็เว้าคำนี้ล่ะ ไอ้มอดก็
ไอ้มอดตั้ง60,000เนาะเอาคราวเดียวน่ะเอา
เว้าคำ
คุณแล้วขึ้นไม่ตลกเราเด้อ
โอ้ย
เอออย่าความมักค้าทรงซาอยู่นี่แหละ
โอ้ยเนาะ
บ่อีกโดนอยู่
จะไปหายืมหมวกอีก
เออหมวกไปยืมน้องแดนเซอร์
คลิปไหนจ้ะ
คลิปเลย
คลิปอันเดส บ่เจ้าขอไปขอวิดีโอเบิ่งไปเห็นเบิ่ง
คลิปล่าสุดน่ะ
คอยเบิ่งอันตรงวิดีโอนี่วิดีโอ
เน็ตกับบ่ดีบ่ดี
มันสิมีดอกมันสิมีคลิปหน้าปกตรงนี้ก่อนน้อยเซอร์ไพรส์นะถูกเซอร์ไพรส์
เออออกคอนเสิร์ตจบแล้วก็
แม่หน่อยนะครับ ป้านแม่ ดีดีอีหลี ได้คิววันที่31เนาะเฮาสิบ่ได้ไปไกลเนาะ
ตะกี้เขาโดดไปยโสบ่แม่นติ
ฮะ
เขาโดดไปยโสแม่นบ่
แม่น
ที่สะเกตยโสพุ่นเด้
คิวมันเลยหลุด คิวมันเลยหลุด31ธันวาเข้าดาวพอดี ก็เขาดาวบ้านแม่พอดีไง31ธันวากลางวันมีรถแห่ด้วยใช่ไหมครับ
เต้นบ่ได้ดอกเต้นเขาก็ฮัก เต้นบ่ได้ดอกดาวรถแห่
เต้นคือเก่าเฉิด
เขาจับฮักเงินเก่า
<laughs>
แต่ว่าหารถ มาแล้วน้องไทยที มาเต้นหน้ารถแห่
ไปแต่งแต่ว่าไปแต่งหน้าก่อนโอเคครับพี่น้องเอาพอขึ้นไปแต่งหน้าก่อนนะครับ หนาวหนาวมื้อนี้หนาว